ในเงามืดของประวัติศาสตร์และตำนาน ทุกวัฒนธรรมล้วนซ่อนเร้นเรื่องราวของสิ่งมีชีวิตที่เปี่ยมด้วยอำนาจลี้ลับ เฉกเช่นแมวซึ่งเป็นหนึ่งในสัตว์ที่เรื่องราวเต็มไปด้วยปริศนาอันลึกลับ เพราะพวกมันมีตำนานที่ปรากฏในจารึกอยู่ทั่วโลก ผู้คนต่างเล่าว่าพวกมันไม่ได้เป็นเพียงสัตว์เลี้ยงในบ้าน แต่ยังเป็นผู้คุ้มครอง เป็นดั่งเหล่าทวยเทพเจ้า ไปจนถึงตัวแทนผู้นำทางสู่ดินแดนหลังความตาย 1 มิว เทพเจ้าแมวจากตำนานอินคา ผู้ปกป้องและรักษาความปลอดภัยให้กับมนุษย์และแผ่นดิน มิวมักปรากฏในรูปลักษณ์ของแมวที่มีดวงตาแหลมคมดั่งแสงดาว เปล่งประกายด้วยพลังลึกลับ ที่สร้างความหวาดกลัวแม้แต่ศัตรูที่กล้าหาญที่สุด มิวมีขนเป็นสีดำสนิท สะท้อนถึงความเชื่อมโยงกับความลึกลับของจักรวาล ดวงตาเรืองรองของเขา สามารถมองเห็นทุกสิ่งที่อยู่ในเงามืดได้อย่างชัดเจน แม้ว่าศัตรูจะซ่อนอยู่ในความลึกลับสักเพียงใด ก็ไม่อาจหลบพ้นสายตาของเขา มิวเป็นเทพแห่งการคุ้มครอง เขาสามารถป้องกันภัยร้ายจากโลกภายนอก และยังปกป้องวิญญาณจากอันตรายในโลกหลังความตาย กล่าวกันว่ามิวสามารถใช้เสียงขู่คำรามเพื่อขับไล่สิ่งชั่วร้ายที่พยายามรุกล้ำเข้ามาในอาณาเขตของมนุษย์ และสามารถปิดกั้นพลังที่อาจทำร้ายทั้งชีวิตและวิญญาณได้ เสียงร้องของเขาถือเป็นคำเตือนจากทวยเทพ หากมีเหตุการณ์ร้ายแรงกำลังจะเกิดขึ้น เสียงร้องนี้จะก้องไปทั่วภูเขาและหุบเขาของอินคา ปลุกให้ผู้คนตระหนักและเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่กำลังจะมาถึง ด้วยเหตุนี้ผู้คนจึงเคารพบูชามิว ในฐานะผู้ที่มองเห็นและรับรู้อนาคตได้ นอกจากการปกป้องคุ้มภัยเหล่าผู้คนแล้ว มิวยังเป็นที่รู้จักในฐานะผู้พิทักษ์วิญญาณ ผู้คนเชื่อว่าเขามีพลังในการดูแลวิญญาณของผู้ที่เสียชีวิตไม่ให้หลงทางหรือถูกทำร้ายจากวิญญาณร้าย การบูชาและการเรียกหาเขา จึงเป็นส่วนสำคัญในการส่งวิญญาณของผู้ที่ล่วงลับไปอย่างปลอดภัย ชาวอินคามักบูชามิว ในฐานะผู้พิทักษ์บ้านเรือนและชุมชน ผู้คนจะจัดพิธีบูชา ในวันที่พายุใหญ่หรือภัยธรรมชาติกำลังจะมาเพื่อขอให้เขาคุ้มครองแผ่นดินจากพลังอันรุนแรง พวกเขาเชื่อว่าหากทำการบูชาอย่างเหมาะสม มิวจะช่วยปกป้องไม่ให้ศัตรูร้าย หรือวิญญาณชั่วข้ามผ่านเขตแดนมาได้ ในยามรบ มิวยังถูกเรียกหาในพิธีกรรม เพื่อขอพลังป้องกันและการชี้นำให้แก่กองทัพ พลังแห่งความสงบและการคุ้มครองของเขาจะช่วยให้เหล่านักรบสามารถก้าวผ่านความกลัว และมีความมั่นใจในการต่อสู้กับศัตรู ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรืออันตรายที่มองไม่เห็น 2. บาสเตต เทพเจ้าแมวแห่งอียิปต์โบราณ เทพีแห่งการปกป้องบ้านเรือน ความอุดมสมบูรณ์ ความสุขในครอบครัว และการคลอดบุตร บาสเตตมักปรากฏในร่างของแมวตัวเมียที่สง่างาม หรือในลักษณะของหญิงสาวที่มีศีรษะเป็นแมวที่มีความละมุนละไม ขณะเดียวกันก็สะท้อนถึงพลังและความเฉลียวฉลาดของสัตว์ที่แฝงไว้ ในตำนานอียิปต์แมวถือเป็นสัญลักษณ์ของการปกป้อง และความสุขในบ้านเรือน ซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ เมื่อเปลี่ยนร่างจากแมวสู่มนุษย์ เธอจะสวมใส่เครื่องแต่งกายของราชินี มีสร้อยคอและเครื่องประดับอันงดงาม ถือซิตรัม ซึ่งเป็นเครื่องดนตรีศักดิ์สิทธิ์ที่แสดงถึงความสงบสุขและความเจริญรุ่งเรือง บาสเตตเป็นนักรบผู้แข็งแกร่งที่สามารถใช้พลังอำนาจในการปกป้องผู้คนจากศัตรูและพลังชั่วร้ายต่างๆ โดยเธอมีพลังในการขับไล่ภูตผีวิญญาณร้าย ปกป้องจากโรคภัยไข้เจ็บ รวมถึงภัยจากแมลงและสัตว์ร้ายที่เข้ามารุกรานบ้านเรือนของผู้คน อีกทั้งยังมีพลังในการควบคุมความอุดมสมบูรณ์และการคลอดบุตร ทำให้หญิงตั้งครรภ์และครอบครัวเคารพบูชาเธอ เพื่อให้การคลอดบุตรเป็นไปอย่างปลอดภัย นอกจากนี้ยังมีความเชื่อว่าบาสเตตสามารถมอบความสุขให้กับผู้คน ทำให้เธอได้รับการบูชาเพื่อขอพรด้านความรักและชีวิตที่สมบูรณ์ บาสเตตเป็นหนึ่งในเทพเจ้าที่ได้รับความเคารพบูชาอย่างกว้างขวาง มีการสร้างวิหารที่ยิ่งใหญ่เพื่อบูชาเธอที่เมืองบูบาสติส ซึ่งเป็นศูนย์กลางของพิธีกรรมและการบูชาแมว แมวในวิหารของบาสเตตจะได้รับการดูแลเป็นอย่างดี และบางครั้งยังถูกใช้เป็นตัวแทนในการสื่อสารกับเทพเจ้าอีกด้วย 3. ลี่โช เทพเจ้าแห่งการเกษตรในตำนานจีนที่เปี่ยมไปด้วยความลึกลับและพลังคุ้มครอง ลี่โชเป็นแมวที่มีลักษณะงดงาม ลำตัวห่อหุ้มด้วยขนที่เรียบลื่นสีทองระยับ ดั่งแสงตะวันยามรุ่งอรุณ ดวงตาของมันเป็นสีเขียวมรกตเรืองรอง สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อมโยงกับพลังแห่งธรรมชาติและแผ่นดิน ร่างกายของมันเคลื่อนไหวอย่างเงียบเชียบ ปรากฏอยู่บนขอบฟ้าในยามที่ชาวนาเริ่มปลูกพืชผล ลี่โชมีพลังในการปัดเป่าภัยร้ายจากธรรมชาติ เช่น แมลงศัตรูพืชและสิ่งมีชีวิตที่คุกคามไร่นา เพียงการขยับหางหรือมองไปยังพืชผล มันสามารถเรียกพลังลึกลับที่ซ่อนอยู่ในดินและต้นไม้ เพื่อปกป้องพืชจากการทำลายล้างของศัตรูพืช บางครั้ง ชาวนาเชื่อว่าการได้เห็นลี่โชในช่วงเวลาของการปลูกพืชผล เป็นสัญญาณแห่งความโชคดี จะนำมาซึ่งผลผลิตที่งดงามและอุดมสมบูรณ์ ในตำนานจีน ชาวบ้านจะมีการจัดพิธีบูชาลี่โช ด้วยเครื่องเซ่นสังเวยที่ประณีต เพื่อขอพรจากเทพเจ้าแมวนี้ ให้ปกป้องไร่นาและชุมชน พวกเขาจะวางรูปปั้นแมวไว้ในไร่นา โดยเชื่อว่ามันจะเป็นตัวแทนของลี่โช ซึ่งจะคอยขับไล่สิ่งชั่วร้ายไม่ให้เข้ามาก้ำกาย ด้วยพลังที่ลึกลับและแฝงไปด้วยอำนาจ ลี่โชมักจะปรากฏตัวในยามเมื่อแผ่นดินต้องการการปกป้อง ไม่ว่าจะเป็นพายุที่กำลังจะพัดผ่าน หรือนกแมลงที่มาอาละวาดในไร่นา ชาวนาเชื่อว่าเมื่อพวกเขาขอพรจากลี่โช ลมที่พัดเบาๆ ผ่านทุ่งนาจะเป็นสัญญาณว่าเขาได้มาถึงเพื่อทำหน้าที่ของตน ลี่โชจึงเป็นสัญลักษณ์ของความรุ่งเรือง และความหวังในชีวิตของชาวนา 4. บาเกะเนโกะ สิ่งมีชีวิตลึกลับจากตำนานญี่ปุ่น บาเกะเนโกะคือแมวที่ไม่ได้เป็นเพียงสัตว์เลี้ยงธรรมดา แต่มันสามารถเปลี่ยนร่างและใช้เวทมนต์ได้อย่างเหนือชั้น รูปร่างของมันอาจดูเหมือนแมวตัวโตทั่วไป แต่เมื่อมันเปิดเผยพลังวิเศษ ขนที่นุ่มเป็นเงา ก็จะเปล่งประกายเจิดจ้า หางของมันจะยาวขึ้นและแตกออกเป็นสองหาง ซึ่งเป็นสัญญาณของอำนาจเวทมนต์ที่เพิ่มขึ้น ขณะที่ดวงตาสีทองของมันก็จะฉายแสงเยือกเย็น เหมือนรู้ความลับที่ซ่อนอยู่ในเงามืด ความสามารถของบาเกะเนโกะนั้นมักเกี่ยวข้องกับความลึกลับและเจ้าเล่ห์ มันสามารถกลายร่างเป็นมนุษย์หรือสิ่งอื่นที่น่าประหลาดใจได้ เพื่อหลอกลวงหรือสร้างเรื่องสนุก เพียงแค่เพื่อความบันเทิงของมันเอง และมันยังสามารถใช้เวทมนต์ในการสร้างภาพลวงตา หรือแม้กระทั่งสาปแช่งมนุษย์ที่ทำร้ายมันอีกด้วย ทำให้มันมักถูกมองว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทั้งสนุกสนานและน่าหวั่นเกรง บางตำนานเล่าว่ามันชอบแปลงร่างเป็นมนุษย์แล้วเข้าสังคมเพื่อสร้างความวุ่นวายเล็กๆน้อยๆ เล่นกลเพื่อหัวเราะเบาๆ ในที่เงียบงัน บาเกะเนโกะแสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงที่มีอยู่ในธรรมชาติ มันมีพลังในการปลดปล่อยจิตวิญญาณของตน เพื่อสำรวจโลกในรูปแบบต่างๆ บางครั้งก็เพื่อช่วยเหลือมนุษย์ที่มันชื่นชอบ แต่บางคราวมันก็อาจสร้างปัญหาให้ เพียงเพราะความซุกซน ความคล่องแคล่วของมัน สะท้อนให้เห็นถึงพลังอันน่าประหลาดใจที่ซ่อนอยู่ในตัวของสิ่งมีชีวิตที่ดูธรรมดา 5. มาตาโก แมววิเศษในตำนานพื้นบ้านของฝรั่งเศสที่นำโชคลาภหรือคำสาปมาสู่เจ้าของ มาตาโกเป็นแมวขนาดใหญ่ที่มีขนสีดำเงางาม มีดวงตาสีเหลืองอำพันที่เปล่งแสงเจิดจ้า และเต็มไปด้วยความลึกลับดูน่ากลัว เชื่อกันว่ามันสามารถเป็นได้ทั้งวิญญาณเฝ้าสมบัติ ผู้พิทักษ์ หรือแม้กระทั่งผู้นำพาความโชคร้าย หากไม่ได้รับการดูแลอย่างถูกต้อง ในแคว้นโปรวองของฝรั่งเศส ผู้คนจะนับถือมาตาโก ในฐานะวิญญาณที่สามารถนำพลังอันยิ่งใหญ่และโชคลาภมาให้ พวกเขาเชื่อว่าหากดูแลมันอย่างดี เมื่อพากลับมาบ้าน ให้มันกินอาหารมื้อแรกก่อนใครในครอบครัว การกระทำนี้แสดงถึงการยอมรับและให้เกียรติต่อมัน ทามาโกจะตอบแทนด้วยการนำโชคลาภและทรัพย์สมบัติมาให้ หรือทำให้กิจการเจริญรุ่งเรือง ในทางกลับกัน หากผู้เป็นเจ้าของไม่ดูแลมันอย่างเหมาะสม ปล่อยให้หิวโหย หรือทำให้มันโกรธ มันจะเปลี่ยนจากการมอบโชคลาภไปเป็นการนำโชคร้ายมาให้ โดยอาจทำให้ทรัพย์สินของครอบครัวสูญสิ้น หรือทำให้เจ้าของตกอยู่ในเคราะห์กรรมอันน่ากลัว 6. ชากา แมวในตำนานของชาวมายาที่เกี่ยวข้องกับพลังเวทมนต์และเทพเจ้า ชากา มีลักษณะคล้ายกับแมวป่า มีขนที่ลื่นมันและเงางาม ดวงตาของมันมีความแหลมคมเปล่งประกาย ซึ่งเชื่อว่าเต็มไปด้วยพลังแห่งมนตรา ดวงตาสามารถมองเห็นวิญญาณหรือสิ่งที่อยู่ในโลกอื่นได้ เสียงร้องของมันมีพลังที่สามารถสั่นสะเทือนทั้งโลกแห่งวิญญาณและโลกแห่งความเป็นจริง ชากาเกี่ยวข้องกับเทพเจ้าหลายองค์ในตำนานมายา โดยเฉพาะกับเทพเจ้าแห่งท้องฟ้าและดินแดนแห่งวิญญาณ มันถือว่าเป็นสื่อกลางที่เชื่อมต่อโลกของมนุษย์กับโลกของเทพเจ้า พลังของมันช่วยในการส่งคำอธิษฐานและสื่อสารกับเหล่าทวยเทพ ในพิธีกรรมบางประเภท ชากาคือผู้นำทางวิญญาณ โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่สำคัญ เช่น การเดินทางของวิญญาณหลังความตาย มันจะคอยปกป้องและนำทางวิญญาณผ่านดินแดนแห่งความมืดและอันตราย เพื่อไปยังที่พักสุดท้าย นอกจากนี้มันยังมีความสามารถในการควบคุมองค์ประกอบของธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นพายุ ลม หรือแม้แต่การเปลี่ยนแปลงของภูมิประเทศ พลังของมันจะถูกใช้ในการช่วยให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ หรือทำให้ภัยพิบัติลดลง 7. เทกุลและบีกุล แมวศักดิ์สิทธิ์ของเทพีเฟย่าจากตำนานนอร์ส สมัยแรกเริ่มไม่ปรากฏชื่อแมวนี้อยู่ในตำนานดั้งเดิม แต่ในวรรณกรรมสมัยใหม่ให้ชื่อว่าเทกุลและบีกุล ซึ่งเป็นแมวที่มีขนาดใหญ่และสง่างาม มีขนสีทองที่นุ่มและเงางาม พวกมันทำหน้าที่เทียมราชรถให้กับเทพีเฟย่า เทกุลและบีกุล มีความสามารถพิเศษในการเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วและว่องไว สามารถนำพาเฟย่าไปในทุกที่ที่เธอต้องการได้อย่างสะดวกสบาย โดยไม่มีการจำกัดเรื่องเวลาและระยะทาง พวกมันมีพลังในการปกป้องเธอจากสิ่งชั่วร้าย และยังมีความสามารถในการมองเห็นเหตุการณ์ในอนาคต หรือสิ่งที่ซ่อนอยู่ ทั้งยังถือเป็นสัตว์ที่นำโชคและความสำเร็จมาให้ ในตำนานนอร์ส แมวมักมีความเกี่ยวข้องกับเวทมนต์และคาถา โดยเฉพาะในพิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับความรักและการเกษตร เทกุลและบีกุลจึงเป็นตัวแทนของความอุดมสมบูรณ์ การเจริญเติบโต ความงาม ความมีชีวิตชีวา และสัญญาณแห่งโชคลาภ ในอดีตผู้คนจึงนับถือเทพีเฟย่าและทำการบูชาแมวเหล่านี้ เพื่อขอให้ได้รับความโชคดีและความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต 8. แคทซิสแมวปีศาจขนดำในตำนานเซลติก แคทซิสเป็นแมวสีดำตัวใหญ่ มีขนหนาและดวงตาสีเหลืองที่ส่องประกายวาววับยามค่ำคืนด้วยความลึกลับ จุดเด่นของมันคือจุดสีขาวเล็กๆ ที่หน้าอก ขนาดของมันเกือบเท่ากับสุนัขขนาดเล็ก สามารถยืนด้วยสองขาได้เหมือนมนุษย์ และเคลื่อนไหวได้อย่างเงียบเชียบในเงามืด มีความเชื่อว่าแคทซิสสามารถขโมยและชี้นำวิญญาณของผู้ที่เพิ่งเสียชีวิตได้ หากวิญญาณของคนตายนั้นยังไม่ได้ถูกอัญเชิญขึ้นไปสู่สวรรค์ วิญญาณนั้นอาจถูกมันขโมยไป ทำให้ในเวลาที่มีคนเสียชีวิต ผู้คนจะพยายามป้องกันไม่ให้แคทซิสเข้ามาใกล้ร่างของผู้ตาย เช่น การจัดเวรเฝ้าศพ จุดไฟ หรือป้องกันด้วยการใช้สมุนไพรที่เชื่อว่ามันเกลียด นอกจากนี้แคทซิสยังสามารถเดินทางระหว่างโลกของคนเป็นและโลกของคนตายได้อย่างอิสระ ซึ่งทำให้มันกลายเป็นสัญลักษณ์ของความเชื่อมโยงระหว่างสองโลก อีกทั้งยังเกี่ยวข้องกับพลังลึกลับแห่งธรรมชาติ และมันยังมีความสามารถในการแปลงร่างจากแมวธรรมดาเป็นมนุษย์ได้ด้วย ในบางเรื่องเล่ากล่าวว่า หญิงสาวที่เป็นแม่มดสามารถแปลงร่างเป็นแคทซิสได้ทั้งหมด 9 ครั้ง แต่ถ้าหากแปลงครั้งที่ 9 จะไม่สามารถกลับคืนร่างเป็นมนุษย์ได้อีก 9. แวมปัตแคท แมววิเศษในตำนานของเชอโรกี ชนพื้นเมืองในอเมริกา แวมปัตแคทเป็นแมวขนาดใหญ่ที่มีลักษณะคล้ายเสือจากัวร์ มีขนสีเข้มและดวงตาที่ส่องเป็นประกาย ขนของมันจะส่องแสงเมื่ออยู่ในที่มืดและเต็มไปด้วยความดุร้าย ทำให้มันดูเป็นสัตว์วิเศษที่น่ากลัวอย่างยิ่ง กล่าวกันว่ามันเคยเป็นมนุษย์ ต่อมาถูกสาปให้กลายเป็นแมว หลังจากละเมิดข้อห้ามของชนเผ่า แวมปัตแคทมีพลังในการควบคุมจิตใจ และทำให้ผู้ที่จ้องมองดวงตาของมัน ต้องตกอยู่ในภวังค์หรือหลอนจากสิ่งที่กลัวที่สุด มันสามารถสะกดจิตมนุษย์ให้ทำตามคำสั่งของมันได้ นอกจากนี้มันยังมีความสามารถในการล่องหนและเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็ว ทำให้มันยากที่จะถูกจับหรือถูกมองเห็น ในบางตำนาน มันอาจเป็นผู้พิทักษ์ป่าและทรัพยากรธรรมชาติ เพื่อป้องกันไม่ให้มนุษย์ละเมิด หรือทำลายสิ่งแวดล้อมอย่างไร้ความเคารพ 10. ยูนแคส แมวยักษ์ในตำนานพื้นบ้านของไอร์แลนด์ ยูนแคทเป็นแมวยักษ์ที่มีขนาดใหญ่เทียบเท่ากับบ้านหรือม้า และมีความดุร้าย ขนของมันฟูหนา มีสีมืดดำหรือมีลายที่ทำให้มันดูกลมกลืนกับค่ำคืนอันมืดมิด ดวงตาของมันเปล่งประกายสว่างในความมืด มันมีฟันและกรงเล็บที่แหลมคม เพื่อใช้สำหรับล่าเหยื่อ ตามตำนานเล่าว่าในช่วงเทศกาลยูนหรือคริสต์มาส ทุกคนในครอบครัวต้องทำงานอย่างหนัก โดยเฉพาะการปั่นด้ายและทอผ้า เพื่อให้แน่ใจว่าทุกคนในครอบครัวจะมีเสื้อผ้าใหม่สวมใส่สำหรับการเผชิญหน้ากับความหนาวเหน็บของฤดูหนาว หากใครก็ตามที่ไม่ได้รับเสื้อผ้าใหม่ในช่วงนั้น จะต้องเผชิญกับชะตากรรมอันน่ากลัวจากยูนแคส ยูนแคทจะคอยตรวจสอบและลงโทษ คนที่ไม่ขยันหรือไม่ได้รับเสื้อผ้าใหม่สำหรับฤดูหนาว มันสามารถมองเห็นทุกคนในหมู่บ้านได้ ในช่วงค่ำคืนของเทศกาลยูน เมื่อมันเห็นว่ามีใครไม่ได้รับเสื้อผ้าใหม่ มันจะออกล่าคนผู้นั้นและกินพวกเขาในยามค่ำคืน ในสังคมไอร์แลนด์ยุคเก่า การทำงานหนักเป็นสิ่งสำคัญเพื่อความอยู่รอดในฤดูหนาวที่โหดร้าย การได้รับเสื้อผ้าใหม่ไม่ใช่เพียงแค่ของขวัญ แต่เป็นสัญลักษณ์ของความขยันและความสำเร็จ หากคนในครอบครัวทำงานได้ไม่ดีพอ จะไม่มีเสื้อผ้าใหม่ให้ และนั่นหมายถึงการเสี่ยงต่อการถูกยูนแคทลงโทษ ตลอดคลิปนี้เราได้สำรวจเรื่องราวของ10เทพเจ้าแมว วิญญาณ และภูตพรายจากหลากหลายวัฒนธรรม เห็นได้ชัดว่าแมวไม่ใช่เพียงสัตว์ธรรมดา แต่เป็นผู้พิทักษ์แห่งความลึกลับ พวกมันไม่เพียงแค่คอยคุ้มครองมนุษย์และบ้านเรือน แต่ยังมีบทบาทสำคัญในโลกแห่งวิญญาณ นำพาผู้คนผ่านความตาย และเฝ้าดูการเปลี่ยนแปลงของจักรวาล การเล่าขานเหล่านี้สะท้อนให้เราเห็นถึงความเชื่อมโยงระหว่างโลกที่เรามองเห็นและสิ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง และสำหรับเพื่อนที่ชื่นชอบเรื่องราวเหล่านี้ กดติดตามด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับเรื่องราวตำนานที่จะนำมาเล่าในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ